ก็คือเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม แอบรู้สึกว่ามันหน้าตาเหมือนเหมือน AirTag อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หน้าตาเหมือนพระเลยปะ ห้อยไว้ หน้าตาน่ารัก
À, hồi đấy nó đang còn
มากนะแล้วก็นี้เป็น เอ็น สาม นี่เป็นนวัตกรรมกล้องหมุน
Ít giời.
ได้ นะคะ
Ở ngoài kia có một con.
นี่ฮาวทักทายเป็นภาษาจีนนะคะ แน่นอนว่าตอนนี้วอจ้ายจงกัวนะคะ แจนอยู่ที่ประเทศจีนค่ะทุกคน รอบนี้ค่ะ ใส่เสื้อสีม่วงทำผมออกแบบชมพูม่วงๆ แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือสีม่วงนะคะทุกคน แต่ก็ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะ แจนมากับโทรศัพท์มือถือ OPPO แล้วก็มาทริป OPPO นั่นเองนะคะ เขาจะพาเรามาดูสายการผลิตของโทรศัพท์มือถือ Find เอ็น สอง Flip ว่าเขาเนี่ยมีเทคโนโลยีในการผลิตยังไง รวมถึงเทคโนโลยีที่เขาใช้กับแบรนด์มียังไงบ้าง มีอะไรอัปเดตใหม่บ้างนะคะ รวมถึงแจนจะได้ Exclusive Interview ด้วยนะ จะได้สัมภาษณ์ผู้บริหาร คลิปนี้นะคะจัดเต็มทุกอย่างในประเทศจีนไปดูกันเลยค่ะตอนนี้นะคะมาอยู่ที่ Oppo Headquarter ที่เซินเจิ้นประเทศจีน เหมือนได้มาพิพิธภัณฑ์ของ Oppo เลยค่ะ เขานะคะมีให้ดูหมดเลยว่าเขามีสินค้าอะไรบ้าง มีวิวัฒนาการยังไงบ้าง เขาเคยไป co-brand กับใครบ้าง รวมถึงเขากำลังลงทุน อาร์ แอนด์ ดี แบบไหนบ้าง แจนเนี่ยบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่แจนชอบมากๆ คือการได้เห็นวิวัฒนาการของมือถือจอพับตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยค่ะคือรู้ได้เลยว่ากว่าจะได้มือถือบางๆสวยๆมาใช้เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะทุกคน ผ่านมาเยอะจริงๆ รุ่นแรกๆนี่ถือว่าใหญ่มาก ถ้าใช้นี่ไม่รู้ว่าพกมือถือหรือพกอะไรกันแน่ค่ะ หน้าตาน่ารัก
À, hồi đấy nó đang còn buồn chiếu sáng.
มากนะคะเอ หนึ่งศูนย์สาม ปี สองพันแปดนะคะ
Ok.
นี่นะคะทุกคน หน้าตาน่ารัก มากๆนะคะ
Đi nhá, lật này, camera sau.
นี่คือ Find สองพันสิบเอ็ดนี่
Mà camera sau thì nó là camera
ก็จะมีความสามารถ สไลด์ได้
và camera chính chính là camera
อย่างนี้ทุกคนนะคะ ตัวนี้ค่ะ Finder สองพันสิบสอง นะ ตัวนี้บางมากๆอ่ะ Find เจ็ด นะคะ สองพันสิบสี่ ค่ะ แล้วก็นี้เป็น เอ็น สาม ปีสองพัน
Phải X này, à đây rồi, con camera xoay lật.
สิบสี่นะคะ นี่น่าจะเป็นที่สแกนลาย นิ้วมือ
Thời này là mình uh...
นี่เป็นนวัตกรรมกล้องหมุน
Ít rồi.
ได้ นะคะอาร์
Ở ngoài kia có một con
เก้า เอส สองพันสิบหก
cái
นะคะ อันนี้ก็จะเป็น
của nó luôn.
บาร์เซโลนา
R mười bảy Pro mười bảy đấy nhỉ.
ตอนนี้ Find X
Không nhớ con này có cái gì đặc biệt các bạn có thể comment mình biết được không?
สิบแปด สองพันสิบแปด นะคะ
Mình không nhớ con này có gì đặc biệt đấy các bạn. Con này vừa có camera zoom, vừa có camera V cá mập.
อาร์สิบเจ็ด Pro สองพัน สิบแปด นะคะตัวนี้นะคะ
Bản Reno đời đầu là có camera V cá mập có tính nó rất là hay rồi nhá.
นี่ ตัวนี้นะคะ Reno สิบ เอ็กซ์ สองพันสิบเก้า ค่ะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ นี่ เห็นปะ กล้องขึ้นมาข้างบนนะคะ รู้หรือเปล่าคะทุกคน แจนก็เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะว่า Oppo เนี่ยเขาเคยทำแบรนด์ที่ชื่อว่า Oppo Digital เป็นแบรนด์ที่แบบมีชื่อเสียงนะ และได้รับการยอมรับนะคะ ในเรื่องของเครื่องเสียง คือเครื่องเสียงคุณภาพสูง หรือว่าพวกเครื่องเล่นบูเลค่ะ วันนี้แจนเลยได้มาดูของเขาเนี่ยหลากหลายรุ่นเลย บอกได้เลยว่าตื่นเต้น เพราะว่าของทั้งหมดตรงนี้นะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ ไม่ทันจริงๆ เอ็กซ์ สาม ปี สองพันห้า ตัวนี้คือ Oppo เอ็ม พี ทรี Player ก็คือเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม แอบรู้สึกว่ามันหน้าตาเหมือนแบบตัวติดตามในยุคปัจจุบันอะนึกออกปะเหมือน AirTag อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล็กๆ เล็กมาก นี่นะคะ มาเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะคะทุกคน อันนี้คือ เอ็กซ์ สาม ปี สองพันห้า อันนี้ก็ เอ็กซ์ เก้า เหมือนกัน สองพันห้า นะคะ ตัวนี้ก็เป็น Oppo เอ็ม พี ทรี จริงๆ ของพวกนี้มีขายจริงในประเทศจีนนะ แต่ว่าแจนก็ไม่เคยรีวิวมาก่อนเหมือนกัน หน้าตาเหมือนพระเลยปะ ห้อยไว้ ต่อมานะคะ เอ็กซ์ สิบเจ็ด ปี สองพันห้า นะคะ ตัวนี้หน้าตาพัฒนาขึ้นมาแล้ว เป็นสี่เหลี่ยมๆ ดูมินิมอลขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็มีจอ ตัวนี้ดูมีพัฒนาการสุดแหละ จากทรงวงกลมมาเป็นทรงพระห้อยนะ ตัวนี้ก็กลายเป็นตัวแบบสี่เหลี่ยมที่มีจอ สวยๆๆ ตัวนี้น่ารัก อันนี้ปี สองพันหก พัฒนาใหญ่ขึ้น เอ สาม ค่ะ เอ สาม ตัวนี้ก็น่าจะเป็น เอ็ม พี สี่ อ๋อ นี่ดูวิดีโอได้แล้ว เพราะมีจอแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ ถัดมาตัวนี้นะคะ พี เอ็ม สาม นะคะ ปี สองพันสิบห้า ได้ข้อมูลมาจากพี่พัดดอยซาน เขาบอกว่าหูฟังตัวนี้ดีมากทุกคน เขาบอกว่าแบบแบบเคยเข้าประเทศไทยมาก่อน อุ้ยทำร่วงนะคะ เคยเข้าประเทศไทยเหมือนแบบมาให้ลองแต่ไม่ได้วางขายในประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็นเป็นแบบสตูดิโอฟังแล้วแบบเสียงดีมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเอาจริงๆนะ แจนไม่เคยเห็นของพวกนี้มาก่อนเลย แต่เขาบอกว่าของพวกนี้วางขายจริง มีขายที่ประเทศจีน ซึ่งแจนอาจจะแบบใหม่ๆไงน้องใหม่ในวงการนะคะทุกคน ปิดท้ายด้วยของชิ้นนี้ค่ะ แจนกับพี่ซีเคยทำข่าวมานานแล้ว แต่วันนี้แจนได้ลองจับของจริงนะคะ นี่คือ Oppo O Health เอช วัน นั่นเอง และนี่นะคะก็คือ O Health เอช วัน นะคะ ที่เขาเปิดตัวมาสักพักหนึ่งแล้วได้เห็นของจริงแล้วค่ะ แล้วก็ได้ลองแล้วตัวนี้นะคะสามารถวัดนะคะ body temperature คืออุณหภูมิร่างกายของเราสามารถวัด blood pressure ได้ วัด อี ซี จี ได้ แล้วก็วัด heart rate เราได้ ที่สำคัญนะ ถ้าคุณวางไว้หัวเตียง ตัวนี้สามารถวัดการนอนของคุณได้ด้วย เขาบอกว่าเรื่องของการกรนเนี่ยคุณจะสามารถมอนิเตอร์ได้เลยว่าตอนนอนเนี่ยของคุณเป็นยังไงบ้างค่ะ เอาล่ะ part ที่น่าตื่นเต้นที่สุดของทริปนี้ก็คือ นี่เลยปัญหาที่หลายคนบ่นมานานมากๆ หน้าจอด้านหน้าใหญ่นะ แต่ใช้อะไรไม่ได้ ทาง Oppo เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้ลองฟีเจอร์ใหม่ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะชอบแน่นอน นี่นะคะที่ทุกคนรอคอยนะคะ การอัปเดตใหม่นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไทยนะตอนนี้นะทุกคน ถ้าเข้ามาดูที่ setting นะคะ foldable feature นะ มาดูที่ widget ตอนนี้มาครบเกือบทุกแอปที่เราอยากใช้แล้วค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็น Instagram นะคะ หรือว่า TikTok นะ การใช้งานจริงเป็นยังไง มาดูตรงนี้กัน Instagram ส่องได้ง่ายๆเลย แล้วก็ไม่ต้องแบบอ้ามือถือขึ้นมาเลยนะคะ กดไลค์ได้เลย เลื่อนดู Reel แถมสร้างโพสต์ได้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ YouTube นี่ไม่พลาดที่จะเปิดช่อง Ceemeagain นะคะ สามารถเปิดดูผ่านจอเล็กๆได้แล้วนะคะ กดเล่นได้หมดเลย แต่ว่าตัว beta ที่แจนทดลองเนี่ยยังไม่สามารถเล่นแนวนอนได้ เชื่อว่าถ้าเขาปล่อยเวอร์ชันจริงมา น่าจะทำได้แน่นอนค่ะ TikTok ก็มา ไลน์ ก็มี WhatsApp ก็ได้ค่ะ ก็เรียกว่าแอปโซเชียลมีเดียทั้งหมดนะ แอปแชทเนี่ยก็มีมาครบค่ะ ใครได้ใช้ GPay นะ ก็มีเหมือนกัน ในส่วนของการโทร คุณก็กดเบอร์โทรออกได้เลยค่ะ ไม่ต้องง้างโทรศัพท์มากดโทรแล้ว ก็กดปุ๊บจำเบอร์ใครได้ก็กดเลย เอาเป็นว่าแจนคงจำไม่ได้ทุกคน เอาเฉพาะเบอร์คนพิเศษแล้วกันนะคะ ปิดท้ายด้วยการทัวร์ Oppo Factory ค่ะ เคยมาแล้วเมื่อหลายปีที่แล้ว พอรอบนี้นะ ประเทศจีนเปิดกลับมาอีกทีนึง ก็รู้สึกตื่นเต้น พอได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ แอบเสียดายนิดนึง เขาให้เราไปดูค่ะ แต่เขาไม่ให้เราถ่าย ก็เป็นความลับเขาแล้วเนาะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาถึงที่โรงงานของ Oppo เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ตงกัวนะคะ ต้องบอกว่าข้างในเนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายภาพ แต่เดี๋ยวแจนจะเข้าไปแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะทุกคน เดี๋ยวเราติดตามกันนะคะ แจนได้มาดูสายการผลิตจริงของ OPPO Find เอ็น สอง Flip แจนได้ดูไป สอง ส่วนด้วยกัน อันแรกคือการทำ เอส เอ็ม ที หรือว่าง่ายๆค่ะ มันคือขั้นตอนการผลิตแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง บรรยากาศข้างในดูเหงาๆเหมือนกันนะ คือไม่มีคนเยอะมาก เพราะว่าเขามีหุ่นยนต์ทำงานร่วมกับคนค่ะ สิ่งที่แจนสังเกตได้ชัดเจนเลยคือเขามีแบบ quality check ตลอดทุกขั้นตอน ทำเสร็จเช็คตรวจสอบ ทำเสร็จเช็คตรวจสอบ วนอยู่แบบนี้แหละค่ะ ทดสอบกันนะ เยอะมากๆ ก่อนที่จะมาถึงมือพวกเรา เรียกว่า หนึ่ง สายการผลิตที่แจนดูเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอัตโนมัติ เหลือคนทำงานประมาณ หกถึงเจ็ด คนนั่นเอง อะไรที่หุ่นยนต์ทำไม่ได้ หรือว่าอะไรที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนเนี่ย เขาก็ยังใช้คนทำอยู่ค่ะ เขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยผลิตได้ หกพัน ถึง แปดพัน เครื่องเลยนะ อันนี้แค่ผลิตนะคะ ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการทดสอบนะคะ ต่อมาค่ะ อีกฝั่งหนึ่งที่แจนได้ดูก็คือขั้นตอนการประกอบเครื่อง อันนี้ค่ะ เหมือนโรงงานทั่วๆไปเลย รู้สึกว่ายังมีความแบบสนุกสนาน ดูมีความครึกครื้นนะ เพราะว่ายังมีคนในการทำงานอยู่ ตอนเดินทัวร์แจนมีข้อหนึ่งที่แบบสงสัยขึ้นมาเลย แจนเพิ่งไปเที่ยวมาที่อากาศแบบหนาวมากๆใช่ไหมคะ หิมะเยอะๆ ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ มือถือที่มันอยู่ในมือเราเนี่ย มันเคยทดสอบอะไรแบบนี้ไหม เคยได้ยินว่าเขาทดสอบ แต่วันนี้ค่ะ เขาพาไปดูแลบที่มี drop test นะคะ การพับไปพับมาค่ะ การเสียบสาย ยู เอส บี เสียบเข้าเสียบออก เสียบเข้าเสียบออกนะ การทดสอบปุ่มกดค่ะ แล้วก็การที่อยู่ในสภาพอากาศที่แตกต่างกันไป บอกง่ายๆ แลบนี้นะ มันก็จะมีแต่ตู้ที่แบบโยนโยนโทรศัพท์จิ้มจิ้มจิ้มเสียบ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 นะคะ ส่วนกล่อง test อุณหภูมิเนี่ยเขาก็ทำจำลองขึ้นมา ฝนเอยอุณหภูมิเอยเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ดูว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยทนแค่ไหนค่ะ ปิดท้ายด้วยกิจกรรมที่ตื่นเต้นที่สุดเลย ตัวแทนประเทศไทยในการประกอบ Flexion Hinge ค่ะ อันนี้นะบอกได้เลยว่าฉันเห็นทุกชิ้นส่วนของบานพับนี้แล้ว บอกตามตรงว่ายากมาก เพราะทุกอย่างคือเล็กสุดๆ บางอันคือแทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแล้วอะคือแทบมองไม่เห็นแบบรายละเอียดของมันเลยแจนถอดใจมากๆค่ะ เล็กจนหงุดหงิดเลยค่ะ นี่ขนาดต่อแค่แบบเสี้ยวเดียวของ Flexion Hinge นะ ยังรู้สึกได้ว่ายาก เขาเนี่ยให้ความสำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าบานพับตรงนี้นะมันคือหัวใจสำคัญของมือถือจอพับเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็พยายามพัฒนาใส่เทคโนโลยีเข้าไปทำให้มันเล็กลงแล้วก็แข็งแรงขึ้น เพื่อที่เราจะสามารถใช้โทรศัพท์ที่แข็งแรงแล้วก็ใช้ได้นานๆนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือผลงานที่เราไปทำมานะคะ ตัวนี้ค่ะทุกคนนี่อ่ะมันก็จะสามารถพับได้แล้วกางได้แล้ว นี่นะคะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันพับได้ ชึบ สุดท้ายนี้นะคะแจนก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษกับทางคุณบิลลี่จางนะคะ
President of Overseas Marketing Sales and Service Oppo ประธานกรรมการฝ่ายการตลาดฝ่ายขายและบริการ Oppo ระดับภูมิภาค
อย่างแรกเลยที่เขาบอกและเขาเน้นย้ำมากๆก็คือสโลแกนของเขาค่ะ not the first but the best ก็ไม่ใช่เจ้าแรกนะคะ แต่เป็นอันที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะ Oppo เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยโฟกัสมากๆนะในสิ่งที่ตัวเองมีก่อน ทั้งเรื่องของผลิตภัณฑ์ ทั้งเรื่องของเทคโนโลยี ทุกอย่างเนี่ยต้องไปกระจัดกระจาย มีทิศทางมุ่งไปอย่างชัดเจนค่ะ และที่สำคัญโฟกัสไปที่แบบการทำให้ลูกค้าเนี่ยพึงพอใจที่สุด เอาคนใช้งานเนี่ยเป็นหลักนั่นเอง สุดท้ายเนี้ยอยากรู้ว่ารุ่นต่อไปจะใส่อะไรมา แอบใบ้ให้หน่อยได้ไหม เขาบอกว่าบอกไม่ได้อะต้องรอลุ้น แหมไม่ยอมบอกเลยนะคะ แต่แจนอะรออยู่นะคะ กันน้ำกันฝุ่นชาร์จไร้สายของ Oppo เนี่ยต้องมาแล้วค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ แจนก็ได้พาทุกคนเนี่ยไป Exclusive สุดๆ กับแบรนด์ Oppo ได้ไปเยี่ยมชมโรงงาน ได้ไปดู Headquarter ของเขานะคะ แล้วยังได้ประกอบชิ้นส่วนสำคัญหัวใจหลักของมือถือจอพับด้วย ก็ถือว่า Oppo ให้เกียรติพวกเรามากๆที่เชิญมา เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Oppo นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้นะ